วันนี้นะคะเรามา Khaokho ค่ะ Khaokho ในรอบหลายเดือนนะคะ นี่มากับเพื่อนๆนะคะ เรามาดูว่าวันนี้เราจะกินอะไร เราไปชมกันเลย วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ นี่นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวร้านกาแฟค่ะ นี่ เป็นไงบ้างคะวันนี้มา Khaokho รู้สึกไงบ้างคะ
อากาศดีมากค่ะ ง่วงด้วย
ง่วงด้วย นี่ก็ง่วงเหมือนกันนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆบรรยากาศดีมากทุกคน เราจะมาชิมน้ำกันนะคะ
ปู่จ๋า
นี่คือ
ปู่จ๋าโทรมา
ผู้กินกลับนะคะ อันนี้ซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะคะ เขาหน้านิ่งมากเลยนะคะ
วันนี้เอ้ยเขา
ใช้ได้ใช้ได้ วันนี้นะคะเรามาบรรยากาศเขาต้องขอบคุณคนขับรถนะคะ คนขับรถเขาพามานะคะ พิเศษมากเลยค่ะ เรามาเที่ยวKhaokhoในรอบ4 เดือนนะคะ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศกันนะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาร้านที่2แล้ว ชื่อว่าร้าน Taproot นะคะ Taproot นี่น่ามามากเลย วันนี้เรานะคะเราจะไปหาไอติมกินกันค่ะมาชมกัน นะคะเรามีอันนี้ด้วย
เอาไปให้บุริ
น่าเล่นมากเลย
อ่ะไง เขาปิดเครื่องทำกาแฟแล้วอ่ะเลยอาเลยอดกินกาแฟ
อันนี้เป็นเสาวรสนะคะ
ไปเราไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวแสงหมด
วันนี้เรามาถนนคนเดินนะคะ วันนี้น้องเขาจะจุ่ม
มาดูน้องจุ่มค่ะ
น้องเขาจะจุ่มนะคะ ว่าน้องเขาจะได้กล่องอะไรนะคะ secret หรือเปล่านะคะ
ถ้า secret แตก
นี่วันนี้เราแวะมาถนนคนเดินนะคะ มีอันนี้ด้วยนะคะ ใครสนใจมาร้านนี้ได้เลยนะคะ
secret แตกนี่กรีดลั่นตลาดได้ไม่อนุญาต
มีเบบี้มอลลี่ค่ะ ไดโมนะคะ แกะออกมาเป็น
ไม่แก่แล้วเหรอ ยัง
เฮ้ย
secret มันเป็นยังไง
ว้าวใจเป้ามาใจเป้ามาเพื่อนนะ
secret เป็นตัว ที่เขาไม่ได้อยู่ใน เนี่ย
secret คือตัวไหนเรียกมา
ถ้า แกะมาแล้วไม่มี
ในรูปไม่เข้าไปอยู่ในรูป
secret คือตัวไหนอะน้อง เปิดออกมาเป็น
อยากรู้
ว้ายน่ารัก
อ๋อน้ องตัวนี้น้องแพนด้า
ว้ายน่ารักอะมุ้งมิ้งอะ
ไม่น้องนี้น้องนี้
นี่นะคะ
เออมันเหมือนหมาป่า
น้องหมาป่า
นี่เป็นตัวที่ 6นะคะ
นี่น้องหมาป่า
ยังไม่ใช่ secret นะคะ
ใช่
ใช่มันเลื่อนตาได้ นี่ไง นี่ถามความรู้สึกคนซื้อนะคะ
ใช่อุ้ยได้ตา
นี่นะคะ ได้ตัวนี
อุ้ยได้ตา อุ้ย้ได้ตากิ้ง
นี่น้องเขาได้ตัวที่6 นะคะ
อุ้ยโชคดีอ่ะ
ตัวนี้น้องเดียวตัวนี้
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
นี่นะคะ พักชมโฆษณาสักครู่
นี่นะคะเจ้าของ
เมื่อกี้นี้นะคะ น้องเขาสุ่มได้ตุ๊กตานะ
ทำสัญญากู้ยืมมาล่ะ
ไม่ค่ะ
คะ นี่ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ คุณอยากได้บ้างไหมคะ
รออาทิตย์หน้าก่อนค่ะเดี๋ยว
ต่อ 150 เอง
เขาบอกว่ารออาทิตย์หน้านะคะ
ไม่
อ่ะเมื่อกี้เท่าไหร่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
เมื่อกี้เท่าไหร่
บ๊ายบาย
450
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บวก
นี่นะคะ เมื่อกี้นี้จากที่น้องชมพู่แกะไปแล้วนะคะ น้องเขาก็อยากจะสุ่มบ้างนะคะ
โอนตังค์ให้เขาก่อนแล้วค่อยแก้
อันนี้นะคะ คือคนจ่ายตังค่ะ
เรียกว่าเจ้าหนี้
เจ้าหนี้นะคะ เจ้าหนี้นะคะ
เรียกว่าเจ้าหนี้
โอ้โหมีพยานการจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
นี่กล่องน้องน่ารัก
ใครสนใจนะคะ สามารถมาร้านนี้ได้นะคะ
หนึ่งอาทิตย์ครับ
รอบเดียวค่ะ
แล้วหนึ่งอาทิตย์เพราะว่าอาทิตย์หน้าเงินเดือนออก เออเอานี้ด้วยดีไหมนะ
เต้ยเธอก็ซื้อสิ เธอก็ซื้อสิ ซื้อไปสุ่มบ้างดิ
สแกนรวดเดียวเลย
สแกนรวดเดียวเลย เออ เห็นไหมเราจะได้ใส่เป็นแพ็คคู่ไง
ได้ยัง
เฮ้ย เอาด้วยเหรอ
เป็น1,060 บาทนะครับ
อุ้ย พี่เขาใจป้ำอ่ะ พี่เขาซื้อด้วยอ่ะ
1,060 บาทนะครับ
อุ้ย พี่เขาซื้อด้วยอ่ะ ว้าย อะไรครับเนี่ย วงการสุ่มเหรอคะเนี่ย นี่นะคะน้องเขาได้ตัวนี้มานะคะแน่เน่
พี่เจ้าไม่ยอมแกะ
พระเจ้าไม่ยอมแกะเออ นี่นะคะ
โอ้ยสีเหมาะกับเขามากเลยอ่ะ
เออสีเท่ดีนะ เท่ดีนะ เออเออเข้าดีอ่ะ เออ เข้ากันมากเลย
เก็บจ้า